สวัสดีค่ะ ดาราgossip มาแล้วค่ะ น้ำชาอวดหุ่นแซบท้องโตเฉลยชื่อลูกชายเก๋มาก เข้ากับคุณแม่สุดๆ น้ำชา ชีรณัฐอวดหุ่นแซบท้องโตเสิร์ฟความสวีทกับดร.วาวทำทะเลหวานเจี๊ยบเฉลยชื่อลูกชายคนแรกสุดเก๋น้องน้ำทะเล เข้ากับชื่อคุณแม่แบบสุดๆนับถอยหลังอีกไม่กี่เดือนก็จะได้เห็นหน้าลูกชายคนแรกแล้วสำหรับว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดง น้ำชา ชีรณัฐ สูยานนท์และดร.วาวดิกะ ลัทธพิพัฒน์ซึ่งแถมก่อนหน้านี้คุณแม่น้ำชาแอบบอกใบ้ชื่อลูกผ่านอินสตาแกรมว่าทะเลทะเล หรือชื่อลูกจ๊ะน้ำทะเล 3 สัปดาห์ แต่ก็ยังไม่ได้คอนเฟิร์มว่าใช่ชื่อนี้หรือไม่นั้น ล่าสุดสามีหนุ่มดร.วาวควงว่าที่คุณแม่น้ำชา ที่ตอนนี้กำลังตั้งครรภ์ลูกชายคนแรกได้ประมาณ 7 เดือนแล้วไปเที่ยวทะเลพร้อมอวดภาพสวีทหวานของว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดง เล่นเอาทะเลหวานเจี๊ยบเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้ยังเผยภาพสุดเซ็กซี่ของคุณแม่น้ำชา กับชุดว่ายน้ำทูพีซสุดแซ่บโชว์พุงน้อยๆ แถมคุณสามีสุดที่รักดร.วาวกำลังบรรจงค่อยๆวาดภาพทะเลบนท้องของภรรยา พร้อมกับข้อความว่าน้ำทะเลค่ะ ก็ทำเอาพิตต้าณพัทลุงก็สงสัยว่าภาพดังกล่าวใช่ชื่อลูกชายของทั้งคู่หรือไม่นั้น เข้าไปคอมเมนต์ถามในอินสตาแกรมของสาวน้ำชาว่าชื่อนี้แล้วใช่ไหม ด้านน้ำชาเข้ามาตอบกลับว่าใช่จ้าจากนั้นพิตต้าก็เข้าแสดงความคิดเห็นว่าดี ชื่อเข้ากับชาดี รวมถึงบรรดาแฟนคลับเข้ามาชื่นชมชื่อลูกชายของทั้งคู่เป็นจำนวนมากว่าเป็นชื่อที่น่ารักและเก๋มาก ขอขอบคุณอินสตาแกรมน้ำชา_ทีและแหล่งข่าวจากข่าวสดค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาราgossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ